รายการ รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อใต้สันติสุข โดยศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า นำเสนอ ยาเสพติด เป็นสิ่งต้องห้ามในอิสลาม จงบริโภคแต่สิ่งฮาลาลออกห่างจากสิ่งเสพติด อัลลอฮ์ตรัสไว้ความว่าโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ย สูเจ้าจงบริโภคแต่สิ่งที่ดีๆจากสิ่งที่เราประทานเป็นเครื่องยังชีพแก่สูเจ้าเถิด จงแนะนำให้ลดละเลิกสิ่งเสพติดทุกชนิด ท่านนบีกล่าวไว้ กอลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันดัลลาอะลาค็อยริน ฟะลาฮูมิสลุอัจรีฟาอิลิฮิ ความว่า ผู้ใดได้ชี้นำคนอื่นให้กระทำในสิ่งที่ดี ผู้นั้นจะได้รับผลตอบแทนเช่นเดียวกับผลตอบแทนของผู้กระทำความดีนั้นด้วยบันทึกโดยมุสลิม การเสพยาเสพติด ทำให้ไม่มีเงินเลี้ยงดูลูกและภรรยาเป็นบาปต้องถูกลงโทษสองคดีคือคดีเสพสิ่งเสพติดและไม่เลี้ยงดูลูกและภรรยา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า กอลารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กาฟาบิลมารอีอิสมัน อัยยะฮบาซาอัมมัยยัมลิกูฟูตาหู ความว่าเป็นการเพียงพอที่จะรับบาป สำหรับบุคคลที่ไม่ยอมจ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูให้แก่ผู้ที่อยู่ใต้ความดูแลของเขา บันทึกโดยมุสลิม ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์สันติสุขกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สี่ ห้า สอง ห้า สาม ห้า
Itulah senyuman bersedekah, senyumlah, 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 senyumlah.